อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการดูแลรักษาเข่าข้อเท้าขาใช้วิธีการ ประคบ ยืดคลายเส้นเอ็นกระดูกและกล้ามเนื้อด้วยศอกให้อีกทีนั่งย่อลงไปเอามือจับหัวเข่าแล้วนั่งย่อลงไปค่อยๆย่อลงเอออย่าย่อสุดให้อยู่ประมาณนั้น ค้างไว้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลุกขึ้น ค่อยๆย่อลงไปครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ายกตัวขึ้น อ่าแล้วกลับกลับหลังหันแล้วเดินออกไป เดินออกไปเนี่ยตรงตรงประตูน่ะแค่นั้นแหละ เดินไปแล้วเดินกลับเข้ามาเลย อ่ารู้สึกไงกับอาการนวด คลายเส้นเอ็นกระดูกกล้ามเนื้อเข่าให้วันนี้
มันก็ดีอ่ะอาจารย์เพราะว่าที่ว่าไปเคยไปทำมามันไม่ใช่
มันไม่ใช่เหรอ
มันก็หนักมากเข้าไปอีกอ่ะ
หนักเข้าอีกใช่ไหม
ขึ้นหัวอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้อ่าทำให้กี่นาทีเนี่ยสิบนาที
เบา
ดีขึ้นโอเคไหม
มันมันเบาค่ะแล้วมันก็ไม่ช้ำเนาะ
ไม่ช้ำเหรอ
ค่ะ
เอออ่านั่งนี่นั่งนั่งเดินมานั่ง มีอาการหลงเหลืออยู่ที่ไหนบ้าง
ให้ มานวดกันโดยที่ไม่ต้องไปเนี้ยแล้วมันไม่เจ็บมันไม่ มันไม่ระบมอ่ะกลับไปแล้วมันไม่ระบมปกติมันระบม
อ่า วิธีเคลื่อนย้ายเส้นเอ็น ด้วยศอกนะไม่ระบมใช่ไหม
ไม่ไม่อาจารย์
ไม่ระบมเลยนะ
ค่ะ